พื้นที่ชุมชนแออัดริมคลองสายหลักในกรุงเทพมหานครและบางพื้นที่ของปริมณฑลเป็นภาพชินตามมาหลายทศวรรษ เช่นคลองลาดพร้าวและคลองเปรมประชากร หลายต่อหลายครอบครัวตั้งรกรากสร้างที่อยู่อาศัยริมคลอง และรุกล้ำลงไปในคลองมาตั้งแต่บรรพบุรุษ มีการรุกล้ำเพิ่มเติมต่อเนื่อง กลายเป็นปัญหาเรื้อรัง ทั้งปัญหาสิ่งแวดล้อม น้ำในคลองเน่าเสีย ขยะลอยแพส่งผลต่อการระบายน้ำ และความไม่มั่นคงในที่อยู่อาศัยทำให้คุณภาพชีวิตชาวชุมชนริมคลองไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็ต้องทำใจยอมรับสภาพความเป็นอยู่ เพราะไม่รู้จะย้ายไปอยู่ที่ไหน รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญริเริ่มแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี มอบหมายให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน และกรุงเทพมหานคร ทำโครงการบ้านมั่นคงให้สำเร็จนำร่องที่คลองลาดพร้าว สานต่อมาที่คลองเปรมประชากร โดยร่วมกับหลายภาคส่วนและคนในชุมชน ทำให้หลายชุมชนริมคลอง มีบ้านใหม่ที่มั่นคง สวยงาม มีสภาพแวดล้อมที่ดี คลองสามารถระบายน้ำได้เต็มประสิทธิภาพ คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนดีขึ้น ปัจจุบันภาพบ้านสีสันสวยงามตลอดสองฝั่งคลองลาดพร้าว และคลองเปรมประชากร สำเร็จให้เห็นเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง นายธนัท นฤพรพงศ์ รองผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน หรือพอช.กล่าวว่า พอช.เดินหน้าก่อสร้างบ้านมั่นคงริมคลองอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้ก่อสร้างบ้านริมคลองลาดพร้าวเสร็จแล้วกว่า สามพันห้าร้อยห้าสิบ หลัง ครอบคลุมพื้นที่ แปด เขต รวม สามสิบห้า ชุมชน ส่วนบ้านมั่นคงริมคลองเปรมประชากร เสร็จแล้วใน สิบ ชุมชน รวม หนึ่งพันห้าสิบ หลัง ขณะนี้กำลังเดินหน้าก่อสร้างบ้านริมคลอง เพิ่มอีกไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน หลัง ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
ก็อยู่ระหว่างการประสานงานกับกทมกับกรมโยธากับปทุมธานีในการที่จะเปิดพื้นที่ต่อเราก็คาดว่าในปีหกหกนี้สิเราก็น่าจะเปิดได้อีกหลายพื้นที่คือตั้งเป้าหมายไว้อย่างน้อยต้องให้ได้อีกหนึ่งเท่าตัวคือได้อีกประมาณสักพันครัวเรือนทุกเขตเลยทั้งหลักสี่ทั้งดอนเมืองทั้งจตุจักรทั้งหลักหกเนี่ยคือนอกจากภาพที่ดูเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนจากจากชุมชนแออัดมาเป็นบ้านที่สวยงามมีสภาพแวดล้อมที่ดีมีคลองที่ใสขยะไม่มีแล้วเนี่ยในคุณภาพชีวิตของชาวบ้านดูรวมๆเนี่ยชาวบ้านมีความสุขมากขึ้นนะครับการเข้าถึงโอกาสต่างๆของภาครัฐก็ง่ายขึ้นรวมถึงการที่ภาครัฐทุกส่วนงานจะไปสนับสนุนเรื่องต่างๆแล้วลงไปหาชุมชนได้ง่ายขึ้นเป็นการเปิดโอกาสขนาดใหญ่ของชุมชนเลย
ประชาชนมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตที่มีคุณภาพ และมีรอยยิ้มแห่งความสุข ได้เกิดขึ้นแล้วกับหลายชุมชน ริมคลองลาดพร้าวและคลองเปรมประชากร ประชาชนที่มีรายได้น้อย มีบ้านใหม่มั่นคงสวยงาม ที่รัฐบาลและหลายหน่วยงานได้มอบให้ จนถึงขณะนี้ รัฐบาลชุดปัจจุบันยังคงเดินหน้าก่อสร้างบ้านมั่นคงริมคลอง และสร้างเขื่อนระบายน้ำต่อไป หากดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมด ก็จะทำให้ประชาชนริมคลองลาดพร้าวและคลองเปรมประชากรจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือน หรือประมาณ หกหมื่น คน ได้ชีวิตใหม่ที่มั่นคง เปลี่ยนจากผู้บุกรุกให้กลายเป็นผู้อยู่อาศัยที่ถูกต้องตามกฎหมาย ควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนริมคลอง มีความเข้มแข็งในทุกมิติ นำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นิตยา คุณสิม รายงาน